ว่าพัง
อุ้ยอ้าวงั้นพี่ขอโดก่อนเด้อบ๊ายบาย
เฮ้ยอย่าเอื้อตายเลยพี่เต้
โดวาคินโดวาคิน โดวาคิน ไ
โดนกินเนี่ย
อ้ยะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดี
เอาเคาะหัว
เออแม่งอื่นเว้ย yeah
อย่า ปาดไปแล้ว
ว้า3-0แล้วชนะแน่อย่างเงี้ย ทำไมฝั่งมันแม่งคิวเป็นร้อยเลยวะฝั่งพี่คิวไป40กว่า48
เขาเก็บคิวมาผมยังแค่14เองพี่เต้
เอาละ เฮ้ยไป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 
วิ่งวิ่ง
เล่นไงวะเนี่ย เฮ้ยพวกมันไม่อยู่เว้ยเฮ้ยโอกาสทอง
เฮ้ยมันอยู่พี่เต้ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
นาทีทอง ตายไปแล้ว headshot ด้วย
อ่ะพี่เต้แย่งผมทำไมอ่ะพี่เต้
ฮะ
ทำไมถึงแย่งผมอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
รีเฮดช็อตเย้
สร้างบ้านแม่งเลย
อังเกอร์อังเกอร์อังเกอร์สีแดงสีแดงนี่ เท่
แบง ยิงแม่งพังมาเลยบังเกอร์อะ
นี่
เอ้ย
ต้องไปช่วยพี่เต้ รับของ
เฮ้ยมันไม่โดนวะ reload ก่อน reload ใจเย็นดิชิบหาย
เอา
อะไรวะเฮ้ย เฮียใครมีตังค์ซื้อ snipe ซื้อกูบ้างดิ
เดี๋ยวพี่เต้ก็ออกมาลง mod เลยครับ
ลง mod อะไรครับ
mod sniper
เฮ้ยไอ้เหี้ยเลยวาเลนไทน์มาแล้วมันรักกันอะไรวะเนี่ยไอ้ชิบหาย
ลงกล้องเลย สีแดง สีชมพู
นปช แดงนปช ให้เสียงภาษาไทยโดยนปช
แล้วเราต้อง เครดิต เฮ้ยต้องปาระเบิดเลย
เฮ้ยให้ใครโดยดิเอ้ากูโดก็ได้วะ โด โด
นี่มันคืออะไรพี่เต้
กลับแล้ว ฮะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ไหนอะ
อ่ะพี่เต้อยู่ไหน
กำลังวิ่งไปโด
อ๋อนี่ไงพี่เต้นี่มันคืออะไร
ไหนอะ อยู่ไหนอะ
เนี่ย เนี่ย
เป็นธงของประเทศอะไรไม่รู้อะ
ต้องทำอย่างนี้เพื่อช่วยเขา ปาระเบิดยัด
ไม่รู้เว้ย
นี่ไง
เฮ้ยเฮียมึงจะบังบ้านหมาทำไมเนี่ยเฮ้ย สัตว์ แม่งไอ้เฮียกูจะไปแดกข้าวในบ้านหมาเนี่ย
โอ้ยเข้า
yeah
บ้านหมาดูเขาสร้างน่ารักมาก
เนาะ ว้าคิว59โคตรเมฟเลยอะ
ผมยัง15อยู่เลย
คิว59เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครมันยิงขู่วะเออมึงเจ๋งอะมึงเจ๋งเหรอไอ้สัตว์
อยู่ไหนวะ โอ้ดูไม่ได้เขาสีแดงเลยเนี่ยโอ้โห
บังเกอร์บังเกอร์
น่ารักมาก มันจะบักทั้งเปีย เฮ้ยโอ้ยพี่เต้มันอยู่ข้างหน้าเราอะปาระเบิดเฮ้ยระเบิดย้อนระเบิดย้อน
เอ๊ะ ไหนวะ
อยู่ข้างหน้าบู
โอเคขุดก่อน โอ๊ยมาแล้ว
แบะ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 
เออ
แบะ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 เอื้อ
<laughs> ตาย เอ้าไอ้สัตว์เปลี่ยนปืนดีกว่าเอาปืนอะไรดีวะ
เป็นกองเลยพี่เต้
EP5 เอ้าไอ้สัตว์ตายเลย
พี่เต้อยู่ไหน
ตายแล้ว เอื้อ ตายตาย
ตอนวันวาเลนไทน์
ชีวิตหลังความตาย เฮ้ยสวัสดี แม่งมันจะสร้างสัตว์เอาโง่เฮ้ยทำหลุมศพทำหลุมศพให้มันทำหลุมศพให้มัน แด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 เอ้าไอ้เหี้ยศพหาย
เฮ้ยธงประเทศไทยปะเนี่ยแดงขาว
แดแดแดเอื้อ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  ปืนกลแม่งดีด
จะรู้ว่าพี่เต้
แม่งดีดเวอร์
นั่งแล้วแม่นเยอะเลยนะถ้านั่ง นั่งแล้วแม่นเวอร์
เอ้ยปืนกลโคตรดีดอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ลองนั่งดิพี่เต้มันจะแม่นมันจะแม่น
เอาพวกเดียวกันนี่หว่าไอ้ห่า
พี่เต้ทำอะไร
เอ้านึกว่าพวกมันนี่สับสน
พอตะกี้อยู่สีเขียวหรือเปล่า
Headshot trongsin headshot อีกแล้วโหดว่ะใครวะ
ใครปาระเบิดวะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเถื่อนเถื่อนแถวนี้แม่งเถื่อน
รีไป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 ใครบังวะ โอ้ยเกลียด
แถวนี้แม่งกากบอกตามตรงไม่กากจริงอยู่ไม่ได้ จริงป่าวะ
เกลียดคนนี้
แถวนี้แม่งกากตายแล้วหนึ่งอุ้ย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 เถื่อนเถื่อน
น่ารัก โอ้พี่เต้ระวังนะพี่เต้ เฮ้ย เด็ก
ตาย อุ้ยเฮียแม่งโอ้โหเฮ้ยรู้เฮ้ยเฮ้ยเรามายิงช่างก่อสร้างดีกว่าเห็นป่ะแม่งยังสูงอะ
เฮ้ยเขาทำอะไรกันได้
ไม่รู้เว้ยดู
พี่เต้ยิงให้พังเลยพี่เต้มันมีวิธีอยู่ยิงฐานแล้วมันจะพังลงมา
ได้เลย <laughs> ยิงฐานได้หมดเลยใช่ไหม
ยิงฐานตรงไหนก็ได้มันจะพังลงมา
ได้เดี๋ยววิ่งไปโดเดี๋ยวนี้แหละ ไม่สนใจจะบวก ไม่ไหวจะเคลียร์
เฮ้ย
ใครโดวะน่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยบอกให้มันอย่าเพิ่งคือจะไปทำลาย เอ้า ตายเลย
ใครปาระเบิดเลยวะเนี่ย
เฮ้ยแม่งเอ้ย ชนะเราอะโอ้โหแม่ง
เย้
อะไรวะ
เฮ้ยหัวใจ หัวใจ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหาใครก็ได้บังบ้านหมาดิไอ้เหี้ยแม่งจะจบเกมแล้วไอ้สัตว์
พังมัน
บังไว้บังไว้ บังไว้ไม่ต้องมาไม่ต้องมาทางนี้
วางมันมา
บังบ้านหมาไว้
ไป
บังบ้านหมาไว้ เฮ้ยอย่าขุดนะไอ้สัตว์
อย่าขุดอย่าขุดอย่าขุด
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าขุด
อย่าขุดดิไอ้เหี้ยไม่เงย
ไอ้พี่เต้ผมตกมันตายพี่เต้
ฟักอยู่พ่อมันฝรั่งไม่พิมพ์ด่าเลยไอ้สัตว์
พี่เต้ผมที่ผมเพิ่งตบมันตายอ่ะ
อุ้ย ตบใคร บูทีวินเล่า
ตบเพื่อนเลยที่มันโดนทงอ่ะ
<laughs> อะไรวะ
โอ้ต่อไหมหรือว่าจบแค่นี้
เฮ้ย ขอพังบ้านก่อนค่อยจบ <laughs> มันไส้
เอาว่าหมาพี่เต้
เออแม่งเอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งโดอย่าเพิ่งโด
เอาพังหอคอยอ่ะพี่เต้
ใช่ไปพังบ้านมันก่อนมันไส้บ้านมันเดี๋ยวต้องค่อยๆเนียนไว้ใจเย็นอยู่ไหนเนี่ย
หอคอยละ มันกำลังวิ่งอยู่
อ๋ออยู่นู้น เดี๋ยวเนียนอยู่เนียนอยู่แป๊บนึงรอสักครู่ เฮ้ยวิชาลบ
เอาพี่เต้นั้นด้วยโอ้ ไปช่วยไปช่วยไปช่วย
เนียนก่อนเนียนก่อนเนียนก่อนเร็ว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 มันเนียนไว้นะเว้ยเฮ้ยไอ้สัส
พี่เต้เราจะตายนะ
เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งอะ ตาย
เก็บเลย
เฮ้ยเนียนก่อน
พี่เต้มันอยู่ในบ้านนะมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
ช่วยตัวเองเด้อ
ตายแล้ว
เนียนอยู่เนียนอยู่
เราช่วยตัวเองนะ
โอเค มายังวะ
เอ้ยพี่เต้ อะไรวะเอ้าพี่เต้
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยแม่งรู้ดีอ่ะแม่งยิงทะลุมาเลยอ่ะ
ตัวมองวะ
เออแม่งเอ้ย
ผมตั้งบุกเลยเนียนๆ
แม่งรู้ดีแม่งโป เฮ้ยไปหาที่เนียนเนี่ยฮะ
เฮ้ยผมไปแจ้งที่ถิ่นฐานมาแล้วพี่เต้
ฮะ
ไปถิ่นฐานมาแล้ว
เออพังแม่งเลย
เฮ้ยอะไรเขาเนี่ยออกไป ออกไป
งั้นเดี๋ยวพี่จะไปฝั่งนู้นแล้วกัน
โอเคครับ
น็อปอยู่ฝั่งนั้นนะ
ครับ
อ๋อพี่เห็นหอคอยแล้ว เฮ้ยรู้สึกว่าวันนี้จะได้ยิงช่างก่อสร้างว่ะ
หอคอย ไม่ใช่ก่อสร้าง
น่ะยิงแม่งให้ตกไปเลย
ช่างก่อสร้างคือ
มันหนีไปแล้วอ่ะช่างก่อสร้างอ่ะ
ครับมันไปแล้ว
มันอยู่ข้างบนอ่ะเอ้า
ช่างก่อสร้างมันอยู่
แม่งเอ้ย
มีช่างก่อสร้างเขา ยังไง
แม่งมันยิงขู่มาด้วยนะ ดูเดี๋ยวบ้าโอ้โหแม่งปาระเบิดมาขู่ด้วย โอ้โหยังโหดอ่ะฮะ
ถึงแล้วพี่เต้ ผมตายแล้วถึงแล้วด้วยแล้วตายแล้ว
เอื้อได้คิวด้วยแม่งตายแล้ว ตอนนี้พี่กำลังเนียนอยู่
เอ้ย แอบไปตรงนี้
เสียวว่ะแม่งเอ้ย เฮ้ยเหี้ยแม่งเฮ้ยแม่งรู้ดีอ่ะเอออะไรวะ คิดว่าเนียนแล้วนะ
เขาลงโป
แม่งโป
ไก่
ไอสัตว์นี่ก็บังบ้านหมาจริง ไอ้เหี้ยแม่งความคิดสร้างสรรค์กูสั่งให้แม่งไปเล่นไมค์คราฟไปควาย
เก็บที่เขาไว้ให้ยิงเอาเชื่อไหม
เกมนี้ไปยิงเฮ้ยเกมนี้ไปยิงโอเค โดจะโดทงก็โดไป3-0วิ่งไปเลยดีกว่าง่ายดี นั่งวิ่งได้ปะวะ
ไม่ได้
ห่วย
โอ๊ยเห็นปะเต้ระวัง ลบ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 
เฮ้ยไม่น็อตยังไม่ตายนึกว่าตายแล้วเนี่ย
ก็เดินมาใหม่อ่ะ
เฮ้ยมาไวมากอ่ะ
ผมวิ่งก่อนแล้วค่อย
เอา ไปนอนข้างหลัง
เอาพี่เต้ เอ้ย
มีไก่ตามตุ๋ยอยู่อะ
เฮ้ย
อะไรวะ
ผมเป็นลูกซองเลยไม่โดนเลยเอ้ยไปด้านขวาดิอ่ะ
เออไปเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านอย่าให้มันเห็นนะเว้ย
เอาพี่เต้ไปแล้ว
วิ่งเลย
อยู่ตรงกลางแล้วค่อยนั่น อ๋อผมไม่โดนตุ๋ย
วิ่งวิ่งเฮ้ยออกนอกแมปได้ปะวะออกนอกเขตจะมองเห็นปะวะ
มันจะเลือดจะลดนะถ้าจะเอาเขต
อ๋อ ไปห่างที่สุดเท่าที่จะห่างได้เว้ย น่าไม่สังเกตด้วยเสร็จกูละอย่างเงี้ยได้เวลาตุ๋ยละ
เฮ้ย มันเห็นผม
มันไม่เห็นพี่อะสิวิ่ง พี่เห็นหอคอยแล้ว
เอาไว้เลยพี่เต้
เห็นช่างก่อสร้างด้วย
ผมอยากสร้างนะ
เฮ้ยไอสัตว์แม่งโอ้โหแม่งตาทิพย์ไอสัตว์ แม่งมีตาทิพย์ไอ้เหี้ย
นี่ออกไปไกลๆใช้สูตรพี่เต้
ออกไปห่างๆก่อนนี้แล้วค่อยอันนั้นไว้ เราค่อยตุ๋ยทีหลัง วิ่งเว้ยขอทำลายหอก่อนดิค่อยจบ
เอ้ยเอ้ยออกนอกเขตเสียเลือดเลย ทำลายหอคอยก่อน
มันออกนะมันออกได้ถึงไหนอะ
ไม่รู้อ่ะต้องลองดูก่อน ออกถึงไหนวะ ออกประมาณ D6 อ่ะพี่เต้
B6
กด M อ่ะ ประมาณ D6 อ่ะจะเสียเลือด
อ๋อ งั้นถ้าฝั่งพี่ก็ประมาณ
เฮ้ย
D3 ดิ
ได้จะมา เฮ้ยมีใครเฮ้ยมันเห็นด้วยเออ
วิ่งสิ เอ้า เอ้า เสียเลือด เอ้า ยอมเสียเลือดเพื่อไปทำลายหอ
หอคอย ให้มันไส้อ่ะ
น่ามันไส้มาก
เฮ้ยพี่เต้หรือว่าเราย้ายทีมไปทำลาย
ไม่ ตอนนี้พี่อยู่ข้างหลังฐานมันละพี่ถึงหอแล้วล่ะ
จริงอ่ะเฮ้ยพี่เต้
<laughs> จริงดิ
รอ
เสร็จกูละเอ้ยถึงแล้ว
เอว
บ้านมึงบึ้มแน่
ทำลายฐานพี่เต้ทำลายฐาน เอาให้เละ
ยิงตรงไหนดีวะโอ้โหฐานยังโอ้โห
ทำลายรีบบอก
เดี๋ยว ทำลายขุดก่อนมาช่วยกันขุดดิ
เดี๋ยวช่วยกันผมวิ่งอยู่
ตอนนี้กำลังตอกฐานอยู่
หายหน้าเลยพี่เต้
ตอกก่อนกำลังตอกอยู่ แมงงูมากสร้างกำแพงอย่างนี้ก็เสร็จกูสิครับ
เออ เฮ้ยพี่เต้รอด้วย
มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว คุย
เฮ้ยหัวกล้วย เอาพี่เต้ทำอะไรอยู่เหรอ
กำลังทำลายอยู่ อ้าวตายเลยอะไรวะ
เฮ้ยโอ้ จะพังให้ดูได้ไงทางนั้นนะ
แม่งรู้ดีสัตว์
โอ้ยมันเดินยากอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยลืมยันระเบิดโอ้ยลืมว่าลืมอะไร
พี่เต้อยู่ไหนเดินตามพี่เต้
กำ
ตาม
ลังออกนอกเขตอยู่
โอเคแล้วพี่เต้ไม่ต้องวิ่งตามเอ้า
เอาจบเกมพอกันดีแล้วกันแม่งเอ้ย